สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเจอกับป้าเซมอีกแล้วนะคะ Sammy Channel นะคะ Hello everyone, welcome to Semi Channel. วันนี้ป้าเซมจะมาอัปเดตน้องนกนกทั้งหลายนะคะ นกหงส์หยกของป้าเซมนี่เองนะคะ หรือว่านกสวยงามนะคะ อุ๊ย รังนู้นเพื่อนๆรังนู้น ไอตัวเล็กมันเริ่มโผล่หัวออกมาดูโลก แต่มันขนมันเพิ่งมีนิดหน่อยเนี่ย เพื่อนๆดูขนมันเพิ่งมีนิดหน่อย เดี๋ยวป้าเซมจะต้องจับมันไปขายนะเนี่ยนะคะ วันนี้ป้าเซมก็มาอัปเดต น้องๆนกหงส์หยก นกสวยงาม สามารถเลี้ยงเป็นรายได้เสริมได้นะคะเพื่อนๆ อุ๊ย มันต่อสู้กันเหรอ วันนี้อากาศก็ฝนตกนะคะเพื่อนๆ ฝนตกฝนตก น้องๆก็จะเสียงดังหน่อยนะคะ ขอบอกวันนี้ลุงเอาเข้าเอาอาหารให้น้องๆ มันบินออกไปตัวหนึ่งเพื่อนๆสีฟ้าป้าเซมละเสียดายว่ะ อ้าว ไอตัวนี้ทำไมมันมีหนังยางล่ะ โอ้ยลุงทำอะไรเนี่ย ลุงไม่รู้ภาษาแล้ว เดี๋ยวต้องไปเอาออกให้หน่อย ดีนะไม่รัดคอตาย ป้าเซมก็ยังไม่ว่างจับลูกนกไปขายเลยนะเพื่อนๆ แต่ต้องขายนะ เพราะว่าอะไรรู้ปะ มันก็ตื่นป้าเซม เพราะว่า <laughs> รังเนี้ย ลุงบอกว่ามันมี4ไข่แล้ว ไข่4ฟองเนี้ยว่าไงคะ ลูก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 ของป้าเซม เล่นน้ำฝนกันดีดาเลยนะคะ ใจเย็นลูกใจเย็น ดีดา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 ดาดีดาดาดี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 ดาดาดีดาดาดีดา